เมื่อรัฐบาลเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยว เบตง เมืองในม่านหมอกที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาชายแดนใต้ อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันสวยงาม ทั้งทะเลหมอก อาหารแสนอร่อยหลากหลายเมนู เป็น signature ห้ามพลาดอย่างเช่น ไก่เบตง ปลานิลซาซิมิ เมนูอาหารจีนรสเด็ดที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ชิมอย่างเต็มอิ่ม
เบตงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพมากนะคะมีการท่องเที่ยวทั้งๆที่ประชากรที่นี่มีประมาณ หกหมื่น กว่าคนเท่านั้นเอง แต่ว่าเมื่อมาสัมผัสพื้นที่ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะเป็นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติ มีวัฒนธรรม มีอาหารที่เป็นเฉพาะตัว อาหารนี่เรียกว่า
ชิมไม่หมด
ชิมไม่หมดแล้วก็รับประทานได้ทุกทุกแบบทุกเพศทุกวัยนะคะ มีทั้งอาหารจีนอาหารพื้นถิ่น แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ แล้วก็ที่ที่เพิ่งเปิดไปเมื่อตอน หกสาม เนี่ยที่ทุกคนให้ความสนใจมากคือสกายวอล์ก
ออกไปนอกเมืองนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นธรรมชาติละพอขึ้นเขาเราก็จะเห็นสกายวอล์กไอเยเวงเนี่ยที่กำลังโด่งดังแต่จริงๆเนี่ยในเบตงเนี่ยมีแปดมีแปดจุดที่สามารถชมทะเลหมอกสวยๆได้นะครับ เลยสกายวอล์กไปอีกประมาณสักสี่สิบนาทีก็จะเป็นน้ำละ เป็นทะเลสาบฮาลาบาลาผมว่าเนี่ยเป็นชื่อที่แปลกแล้วก็ติดยังยังไม่ติดหูพี่น้องคนไทย ต้องอยากให้มาอยากให้มาเพราะว่ามันเป็นป่าสมบูรณ์แห่งหนึ่งของประเทศไทยมีนกเงือกสิบสายพันธุ์แล้วมันเป็นทะเลสาบที่เพิ่งเปิดนะครับพอเพิ่งเปิดเนี่ยเราไปล่องเราไปชมทะเลสาบเนี่ยผมว่ามันมันได้อรรถรสของความแปลกใหม่อันนี้เอาแค่สามจุดที่ที่เห็นเป็นสามจุดใหญ่ๆว่าเป็นเขตเมืองเบตงละมันมีความเป็นทาวเป็นไชน่าทาวน์หน่อยๆนะครับออกไปนิดนึงขึ้นเขา เป็นสกายวอล์กไปดูหมอก เลยไปอีกหน่อยหนึ่งก็ลงน้ำครับอันนี้เป็นจุดหลักๆมีความหลากหลายให้ชิมครับเรื่องอาหารเนี่ยเบตงมีความหลากหลายมากแล้วก็มีร้านอาหารเก่าแก่ สี่สิบห้าสิบ ปี หกสิบ ปีเนี่ยเยอะมากคนมามาเนี่ยผมว่าไปเดินสายกินเนี่ย สามวันสองคืนยังกินไม่หมดเลย
SME Bank ยังได้ร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตร ผ่านคณะกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ผลักดันโครงการเบตงหมื่นล้าน หวังปั้นยุมทูตให้มาเป็นไกด์นำเที่ยว และส่งเสริม เอส เอ็ม อี ในพื้นที่เบตง
หลังจากที่เราผ่อนคลายเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องโควิดไปแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเข้ามาจำนวนมากนะคะพื้นที่ก็มีความคึกคักร้านรวงต่างๆเปิดกันละแล้วก็โรงแรมนะคะก็มีการเปิด กลับมานะคะทีนี้ยังมีอีกหลายเรื่องที่ทางราชภัฏยะลาแล้วก็ ทาง นายกสมาคมพัฒนาสามจังหวัดชายแดนแล้วก็ตรงเบตงเนี่ย รวมถึงท่านนายกเทศมนตรีได้ให้ข้อมูลไว้ก็คือว่า ทางนักธุรกิจท้องถิ่นเนี่ยมีแผนที่จะพัฒนาเบตงแต่สิ่งที่น่าสนใจคือว่าโดยที่หลักสำคัญยังอนุรักษ์ธรรมชาติอนุรักษ์ความเป็นเบตงเอาไว้นะคะให้ไม่รบกวนกับสิ่งที่ยังเป็นอยู่นั้นธนาคารเองก็ได้มีความร่วมมือได้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ด้วยกันนะคะในช่วงสักสองสามเดือนที่ผ่านมาว่า ในสิ่งที่จะพัฒนาในรูปแบบแบบนี้เนี่ยธนาคารจะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องเงินทุน
เราก็เลยเรียกมันสั้นๆว่าเบตงหมื่นล้านเพื่อให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้าใจว่าเป้าหมายร่วมกันคืออะไรช่วงเวลาที่ขับขับเคลื่อนไปเนี่ยเราได้ภาคเอกชนมาสิบกว่าองค์กรนะครับทั้งหอการค้าทั้งสมาคมต่างๆที่อยู่ในเบตงเนี่ยมาร่วมคิดร่วมทำแล้วก็ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยภาคประชาชน รวมถึงชุมชนเนี่ยเราก็ลงไปมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับชุมชนเหมือนที่ไอเยเวงเราไปจับผู้ประกอบการที่ทำเรื่องโฮมสเตย์นะครับมามาอบรมว่าทำโฮมสเตย์ยังไงถึงจะรองรับนักท่องเที่ยวได้
SME Bank ยังช่วยพลิกฟื้นธุรกิจท่องเที่ยวให้กลับมาเป็นกำลังสำคัญขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยผ่านสินเชื่อ เอส เอ็ม อี Restart สองพัน ล้านบาท คาดว่าจะเต็มวงเงินภายในเดือนสิงหาคมนี้ จึงพร้อมขยายเพดานอีก สามพัน ล้านบาท เพื่อให้เอกชนกลับมาเดินหน้าได้อีกครั้ง
เมื่อเราเปิดประเทศแล้วก็อยากให้ผู้ประกอบการมีความพร้อมมากขึ้นแล้วก็ เสริมเข้าไปเราก็ได้ทำโครงการเรียกว่า Restart ชื่อก็ชัดเจน Restart เราเริ่มต้นกันขึ้นมาใหม่นะคะก็มีทั้งว่าที่มีอยู่แล้วอยากจะเสริมเพราะว่าการที่ปิดไประยะหนึ่งเนี่ยสถานประกอบการมันก็อาจจะทรุดโทรมนะคะแล้วก็หลายๆเรื่องเนี่ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมเพราะสองปีนี้ผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะความต้องการที่จะเข้ามาพักในรูปแบบต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปด้วยอันนี้ก็จะเป็นเงินทุนที่เราทำขึ้นมา สองพัน ล้านบาทสำหรับธุรกิจที่จะรีสตาร์ทตัวเองกลับมาใหม่
ถนนสตรีทอาร์ตภาพวาดสามมิตินับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่จำลองแหล่งท่องเที่ยวทุกแห่งในเบตงให้มารวมอยู่ในเมืองเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปและระลึกถึง
วันนี้ทุกสิ่งอย่างที่อยู่ในฮาลาบาลา เท่าที่เราจะเอาออกมาได้และจำลองได้ เรามาทำที่นี่ใจกลางเมือง แล้วก็มีใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ที่นี่จะเล่าเรื่องราวของฮาลาบาลา จะเล่าเรื่องราวของพระราชกรณียกิจ จะเล่าเรื่องราวของความกตัญญูของคนที่นี่ต่อพระพันปีหลวง นี่คือ street art ที่นี่ครับ ก็มีภาพที่น่าสนใจนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ย เสมือนเป็นแกลเลอรี่ นะครับ มีภาพกระทิง มีภาพนกเงือก มีภาพปลาโพงชมพูนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเกาะทวด เกาะทวดนี่มีเรื่องราวมีตำนานมีความเชื่อ นะครับ นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียชอบเดินทางมาสักการะทวด มาขอพร
ช่วงหน้าไปติดตามดูว่า SME Bank ส่งเสริมผู้ประกอบการล้งทุเรียนเก็บรักษาทุเรียนด้วยระบบไนโตรเจนเหลวเป็นอย่างไรบ้าง พักสักครู่ครับ ทุเรียนนับเป็นพืชเศรษฐกิจหลักอีกชนิดหนึ่งของเกษตรกรชาวเบตง เพื่อให้ล้งมีศักยภาพรับซื้อทุเรียนจากเกษตรกรมากขึ้น SME Bank จึงส่งเสริมล้งผู้รับซื้อยกระดับศักยภาพการผลิตในห้องเย็น เปลี่ยนมาเป็นการแช่เย็นทุเรียนทั้งลูกด้วยระบบไนโตรเจนเหลว เก็บเอาไว้ขายนอกฤดูได้ตลอดทั้งปี เพราะต้องใช้เงินทุนหมุนเวียน สามถึงสี่ร้อย ล้านบาท เพื่อรับซื้อทุเรียนจากเกษตรกร
การแช่เย็นธรรมดาเนี่ยใช้เวลา แปดถึงสิบ ชั่วโมง ที่จะทำให้ทุเรียนแข็งได้ ดังนั้นเนี่ยกิจการก็ได้มีการขยายใช้เครื่องเขาเรียกว่าใช้แก๊สไนโตรเจนเข้ามา ซึ่งถ้าจะให้ทุเรียนแข็งหนึ่ง หนึ่งตันเนี่ยนะคะใช้เวลาประมาณแค่ แปดสิบ นาที หนึ่งชั่วโมงถึง แปดสิบ นาที พอแข็งเสร็จก็ลำเลียงทุเรียนเข้าไปเก็บในห้องเย็น อันนี้ก็จะสามารถทำให้รับซื้อได้มากขึ้นนะคะแล้วก็เก็บได้นานขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ส่งเสริมผู้ประกอบการไทยให้มีความสามารถในการแข่งขันได้มากขึ้นนะคะ
บริษัทสกายออนอินเตอร์เนชั่นแนล ล้งผู้รับซื้อทุเรียนรายใหญ่ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ใช้นวัตกรรม จากเดิมทุเรียนแช่แบบห้องเย็น เมื่อเห็นโอกาสจึงเปลี่ยนมาเป็นระบบ frozen และไนโตรเจนเหลว อุณหภูมิติดลบนับร้อยองศา เมื่อนำออกมาวางให้คลายตัว ทุเรียนจะรสชาติอร่อยเหมือนกินไอติม ราคาเพิ่มกว่าเดิม สองถึงสาม เท่าตัว ขณะนี้ตลาดจีนดูไบให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
ถ้าเป็นทุเรียนแช่แข็งอ่ะเขาจะส่วนส่วนมากเขาก็จะเอาไปแปรรูป
อืม
ทำเป็นขนมเค้ก
ครับ
หรือว่าใครทำเป็นไส้ขนมอะไรต่างๆแต่ถ้าทุเรียนไนโตรเจนเนี่ยหมายความว่าก็ต้องเป็นทุเรียนที่พรีเมียมที่สุด
ครับ ครับ
สดพร้อมทาน
อืม
หลังจากนั้นผ่านกระบวนการติดลบ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาที่ฟิตทั้งลูก หลังจากไปถึงผู้บริโภครอประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงละลายเสร็จปุ๊บเขาสามารถทานทุเรียนเหมือนกับสุกจากต้นเลย
อืม
ค่ะ ซึ่งเราก็พร้อมที่จะทำตลาดใหม่ด้วย ทั้งจีนหรือว่าทั้ง
อืม
อเมริกาหรือว่าดูไบประเทศอื่นๆที่มีคนจีนเขารวมพลกันเยอะๆ
อืม
ค่ะที่เขาอยากชิม ทุเรียนแต่ไม่สามารถชิมทุเรียนแต่
มีหนามเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะทุกคนค่ะเขาอยากสัมผัสหนามทุเรียนมากกว่ากินเป็นโฟเซน
SME Bank ยังได้พัฒนาผู้ประกอบการกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ราย ผ่านการจัดกิจกรรมอบรมยกระดับเพิ่มศักยภาพธุรกิจ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ เช่น focus group เติมทุน เอส เอ็ม อี ไทยติดเครื่องธุรกิจ และบริการ SME Decode ให้คำปรึกษา เอส เอ็ม อี ครบวงจร จึงตั้งเป้าหมายในปี หกห้า ดึง เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งทุน หกหมื่น ล้านบาท
เมื่อมีการลงทุนในรูปแบบใหม่ๆเนี่ยผู้ประกอบการอาจจะมีความกังวลว่าเอ๊ะการไปกู้เงินเนี่ยจะทำให้มีภาระดอกเบี้ยมากไหมสำหรับกิจการนี้ค่ะเป็นการสนับสนุนเงินทุนผ่านโครงการกองทุนประชารัฐของทางรัฐบาลที่ให้มาผ่านทางกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วธนาคารเนี่ยเป็นผู้ที่พิจารณาและปล่อยสินเชื่อให้ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งส่วนนี้จะลดภาระผู้ประกอบการ แล้วก็มีความกล้าที่จะลงทุนได้มากขึ้น เพราะว่าเห็นว่าแบกภาระไม่ได้มาก แล้วก็ระยะเวลากู้ยาว ก็หลังจากที่ลงทุนไปแล้ว ก็ได้มีการสนับสนุนอีกอีกลักษณะหนึ่งก็คือโครงการ แอล อี แอล หรือ Local Economy ก็ให้ช่วยในเรื่องของเงินทุนหมุนเวียน ซึ่งอัตราดอกเบี้ยทางรัฐบาลก็ช่วยเช่นเดียวกันค่ะ มีการ subsidize ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้นทุนการกู้ทั้ง สิบ กว่าล้านของของลูกค้ารายเนี่ยก็เรียกว่าเป็นนักเรียนทุนรัฐบาล กิจการหนึ่งทีเดียว
เมื่อเห็นภาพบรรยากาศอันสวยงามของเบตงแล้ว อย่าลืมแวะมาเยือนอำเภอเบตงกันนะครับ เรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ชมย้อนหลังผ่านเว็บไซต์สำนักข่าวไทยอสมท วันนี้ผมปรีชามีชำนาญต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ